โทรศัพท์มันพัง กล้องมองไม่เห็น มัวๆอย่างเงี้ยแหละ โทรศัพท์พังค่ะ ตก แตก <laughs> กล้องพัง ถ่ายรูปไม่ได้ ไลฟ์ก็ไม่ได้ ถ่ายคลิปก็มัวๆอย่างเงี้ยละค่ะ กำลังหาเงินซื้อโทรศัพท์ใหม่ไม่ไม่ไม่แต่ยังไม่มีตังค์ตอนนี้ก็เลยไลฟ์แบบ มัวๆไปก่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งวันทำงานของเรา วันๆก็ทำงานทุกคนก็ทำงานตื่นมาก็ทำงานกันทุกคน ฝนตก ตกหนัก สงสัยจะใกล้หน้าฝนแล้ว โทรศัพท์พัง ไม่มีตังค์ซื้อ เดี๋ยวขอเก็บเงินสักพักจะได้มีโทรศัพท์ ถ่ายคลิปชัดๆสัก หนึ่งเครื่อง ตอนนี้ยังไม่มีก็ถ่ายมัวๆไปก่อนนะคะ อาจจะมองเห็นไม่ชัด แต่ก็อยากถ่าย <laughs> เป็นความสุขเล็กๆ วันนี้ก็เป็นวันทำงานอีกวันหนึ่งนะคะ ตื่นขึ้นมาก็ทำงานทุกวันเป็นปกติ ไหนใครไม่ทำงานบ้าง คงจะมีความสุขนะคนไม่ทำงานอยู่บ้าน แต่จริงๆแล้วคนอยู่บ้านก็ไม่ใช่มีความสุขนะ ก็ไม่ใช่ว่าไม่ลำบาก คนที่เป็นแม่บ้าน สารพัดงานในบ้าน ตั้งแต่เช้ายันมืด ดูแลผู้อื่นจนลืมดูแลตัวเอง คุณสามีทั้งหลาย อย่าบอกนะเมียอยู่บ้านเมียไม่ได้ทำอะไร เมียอยู่บ้าน จริงๆแล้วคนอยู่บ้านนี่งานหนักเลยค่ะ เช็ดถูกวาด ล้างเตรียมอาหารไปตลาด ซักผ้ารีดผ้า แต่ไม่ใช่ทำปุ๊บเสร็จปั๊บนะคะ การทำงานบ้านต้องใช้เวลาทั้งวัน ถ้วยชามโถกะละมัง ต้องดูแลทั้งหมดแม้แต่ ผู้อยู่อาศัยด้วยกัน พ่อแม่ลูก คนอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยทำทุกอย่าง โปรดสงสารแม่บ้านบ้างนะคะ มีรางวัลให้แม่บ้านบ้าง แม่บ้านเหนื่อย คนออกไปข้างนอกก็ทำงานเหนื่อยเหมือนกัน ต่างคนต่างช่วยกันในครอบครัวทำมาหากินกันไปนะคะ <coughs> ชีวิตนี้คือการทำงาน ไม่มีงานก็ไม่มีเงิน ไม่มีเงินก็ไม่มีอะไรจะกิน ค่าใช้จ่ายทุกอย่างก็ต้องใช้เงิน ถ้าไม่มีเงิน ก็ทำอะไรไม่ได้ ที่สำคัญต้องมีงานทำ งานอะไรก็ทำทำไปเถอะค่ะ ขอให้ช่วยครอบครัวของเราได้ สู้ต่อไป สวัสดีค่ะ